มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามอ้อโพสต์เดือดหลังโดนพาดพิงในคลิปเสียงนักร้องดัง มาดามอ้อ ณราพร ชัยนิน อดีตประธานสโมสรโปลิศเทโร โพสต์เดือดหลังถูกเอ่ยชื่อในคลิปเสียงของนักร้องดังเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดามอ้อ อดีตประธานสโมสร ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ หลังได้ฟังคลิปเสียงที่ถูกเปิดเผยในรายการ ลุยชนข่าวช่อง แปด ระหว่าง ชายที่มีเสียงคล้ายโตโน่ภาคินประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมดังในไทยลีกสองกับสาวอีกคนที่นั่งรถมาด้วยกัน และได้มีการพูดพาดพิงถึงตนว่าเหลี่ยมเยอะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงินที่ตนจะนำเงินมาช่วยสนับสนุนทีม มาดามอ้อระบุว่า หลังจากได้ยินคลิปเสียงที่เป็นข่าวว่าปทสโมสรฟุตบอล ที ทู และผู้ช่วยของเขาพาดพิงมาถึงอ้อบอกตรงๆว่าจุกช็อกและเสียใจ เข้าใจเลยว่าคนศีลเสมอกันนั้นเป็นยังไง เวรกรรมมันมีจริง รอชม ลูกผู้ชายจริงเขาจะไม่ว่าผู้หญิงลับหลัง และคนที่แมนจริงเขาจะไม่ทำร้ายคนที่ช่วยตัวเองหรอกนะ นอกจากจะบาปกรรมแล้ว ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน เจอคุยกันต่อหน้าได้นะคะ อยากเคลียร์เหมือนกันค่ะ ครั้งนี้พร้อมพูดความจริงทุกอนูเลยค่ะสำหรับเสียงสนทนานะคะ บอกว่าผู้ชายบอกว่าต้องเจอคนพูดโน่นพูดนี่เอาตรงๆ จับต้องอะไรไม่ได้สุดท้าย เราก็ต้องลงมือทำ เสียงผู้ชายบอกว่ามาดามจุดๆๆพอรู้ว่าไม่ทำต่อ พูดขึ้นมาตัวเลขมาจากไหนก็ไม่รู้ สิบกว่าล้าน ที่หา สิบกว่าล้าน พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดกันมาก่อนไหมว่า สิบกว่าล้านแล้ว ซึ่งเสียงผู้หญิงบอกว่าหนูก็พูดกับจุดๆๆจะหามาจากไหน สิบกว่าล้าน นี่เป็นครั้งแรกที่เราชวนเขาไป ซึ่งเสียงผู้ชายบอกว่าสรุปวันนั้นเราเจอเขาเราก็ดูเขาเป็นคนน่าสงสารจำได้ไหม สรุปว่าเขาทำยังไงหรอ ผู้หญิงบอกว่าคิดว่ายังไงหรอ แต่วันแรกก็รู้สึกไม่โอเคนะ แต่ว่าโอเคมากกว่านี้ เสียงผู้ชายบอกว่าวันนี้รู้แปลกๆ ดูเหลี่ยมเยอะขึ้น นี่คือบทสนทนานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ